สวัสดีครับกับสวัสดี เอฟ ซี อ่าคุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกๆท่านนะครับอ่ามาพบมาเจอกันเสาร์ของวันที่ ยี่สิบสองอ่าเป็นวันอังคารบ่น้องออสการ์
แม่นครับ
อ่าสวัสดี เอฟ ซี
สวัสดีครับ
อ่าน้องออสการ์ออกมายังนี่
มาหยอดน้ำส้มครับ
อ่ามาหยอดน้ำกรดนะครับหยอดยาง
ครับ
นะครับ ตอนนี้ น้องออสการ์ก็จะมาหยอดสร้อยคู่มือนะครับช่วงปิดเทอมหน่อยนะครับน้องผู้ผาน้องน้องผู้ผาไปใส่ลงกรุงเทพบ่
น้องภูผาไปกรุงเทพครับ
อ่าไปหาไผ
ไปหา ไปหาอาผมครับ
หาอาชบา
ครับ
อ๋อ กับน้องผู้ผาบ่อยู่ตามที่จริงเพิ่นก็จะมาอยู่น้ำกันสองไอ้น้องเพิ่น แต่ว่าผู้ผาลงไปหาแม่ชบา อามาเช้านี้นะครับแอดวิไลมีแนวทางตัวเลขครับมาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่กันช่วงล่อหยอดน้ำกรดอยู่นะครับ อ่าภาพบรรยากาศยังอยู่บ้านสวนกันอยู่ ตอนนี้แดดกำลังออกแอมแซมนะครับ เอฟ ซี หลังจากมือคืนมือว่านนี่เป็นฟ้ามืดครึ้มแน่นะครับ เป็นฝนจะตกแต่ว่ามือนี้เห็นแดดแล้วนะครับ เอาภาพบรรยากาศบ้านสวนนะครับ มาฝากกัน นะครับ เปลี่ยนบรรยากาศให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งทองให้ทองหน้าเบิ่ง อ่าสวนยางเบิ่ง อ่าน้องคุ้ยตอนนี้ก็ยังอยู่ในคอกอยู่ยังบ่เอาออกนะครับ อ่าเอาเฟื่องให้เพิ่นกิน นะครับเอาให้กินหลายรอบแล้วนะครับสองรอบแล้ว นะครับ น้องปีใหม่กับน้องนาง อ่าแม่เพิ่นก็สิคลอดใส่ปีใหม่อีกนะครับ ตัว ตัวที่สอง เพราะว่าตอนนี้เพิ่นตั้งท้องใหญ่แล้ว ประมาณวันที่ยี่สิบกุม อ่ายี่สิบมกรานะครับ ปีหกแปดปีก็คือปีใหม่ สงสัยจะได้ตั้งชื่อปีใหม่อีกแน่นอน นะครับเอามาเบิ่งตัวเลขแนวทางครับมือนี้แอดวิไลมีตัวเลขแนวทางของคุณพ่อเซียนศรีเทพมาฝาก นะครับ เป็นแนวทางหลักสิบหลักหน่วยแม่นๆ อ่าคุณพ่อย้อนสถิติมาให้เบิ่งพร้อมนะครับสี่งวดติด นะครับอ่าเดี๋ยวทางแอดวิไลจะ พาคุณพ่อคุณแม่เขียน อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ตัวเลขแนวทางเบิ่งกันสดๆกัน อ่าเดี๋ยวจะปรับมุมกล่องตั้งเวที เขียนกันสดๆเลยนะครับ
สองต้นนี่เจ้าเฮ็ด
อ่า
ต้นนี้
เอามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับ
โอ้ยใหญ่
อ่าเดี๋ยวจัดเวทีใหม่นะครับ เพราะว่าแดดซองนะครับแดดซอง
ต้นสอง
ต้องปรับเวทีใหม่นะครับ ยางร่นบ่
โอ้เหียถิ่มต้องว่าหลายแต่บ่ตก
โอ้
ยังอยู่ตั้งว่าปีเด้
อากาศอากาศเย็นบ่ยางเลยออกดียางร่นนะแม่บ้านว่า
หยอดง่ายดอกยังหน่อยอยู่
อืม ทำงานไม่ถ่า อ่าครับมาเบิ่งตัวเลขแนวทางน้ำกันเดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนใส่เวลาบ่โดนเด้อคุณพ่อคุณแม่แป๊บเดียว สถานที่เขาก็บ่อำนวยปานใดนะครับเอาเบิ่งให้ดีนะครับ ตัวเลขแนวทางดูให้ดีเด้อครับ อ่าเดี๋ยวปรับมุมกล้องให้นะครับ เป็นหลักสิบหลักหน่วยแม่นๆนะครับ อ่ะเข้ามาเริ่มจากตัวเลขแนวทางงวดที่หนึ่ง หนึ่งกันยายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกัน คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี นี่เป็นหลักสิบหลักหน่วย
ไปเกี่ยวหญ้าปะ
อ่าแนวทางที่ออกนะครับ อ่ามาเบิ่งกัน
ไปเกี่ยวอยู่นั่น
วิ่งไปที่ งวดนั่นนะครับหนึ่งกันยายนนะครับแอดวิไลจะบ่เขียนวันที่นะครับเพราะว่าพื้นที่มันบ่พอนะครับ อ่าเขียนก็ได้นะครับ เอฟ ที คือสิพ่อท่าน บางเที่ยบางที่แอดวิไลก็ยันกินเวลาคุณพ่อคุณแม่ครับหนึ่งกย หกเจ็ดได้มาที่ ศูนย์ กับ ห้า อ่า หลักหน่วยได้มาที่สองสามหก อ่าได้มาที่สอง สอง สาม หก อ่า แนวทางแตกหก ศูนย์หกนะครับ อ่าคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดีเด้อครับหก ศูนย์หก อ่าหลักหน่วยมาที่หก หลักสิบมาที่ศูนย์ อ่านี่ครับ เอฟ ซี ต่อไป เป็นงวดวันที่ สิบหกกันยายน อ่าเขียนข้างบนนะครับวันที่เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่จะสับสน สิบหกกย หกเจ็ดอ่าคงพ่อเห็นนะครับ หลักหน่วย อ่าหลักสิบนะครับคุณพ่อได้มาที่ ศูนย์หนึ่งหก ศูนย์ หนึ่ง หก หลักหน่วยได้มาที่ สองสามสี่ศูนย์ อ่าสอง สาม สี่ ศูนย์นี่คือหลักหน่วยนะครับ แนวทางงวดประจำวันที่สิบหกกันยายนแนวทางแตกหกหกสอง หก หก สอง อ่าปรากฏว่านะครับ หลักหน่วยสองมา อ่า ขออภัยนะครับ เปลี่ยนสี อ่าสองมา หลักหน่วย อ่าหลักสิบหกมานะครับปรากฏว่าหกหกสองนะครับงวดนั้นนะครับอ่าเบิกสคริปต์ให้ดี ต่อไปนะครับเป็นงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคม อ่าหนึ่งต่อคอ หกเจ็ด หลักสิบได้มาที่ หก หกเก้าหนึ่งนะครับหกเก้าหนึ่ง อ่า หก เก้า หนึ่ง หลักหน่วยครับได้มาที่ ศูนย์หนึ่งสองห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า หลักหน่วยมาที่ ห้ามาครับ หลักสิบมาหก แนวทางแตก หกหกห้า นะครับนี่คืองวดวันที่หนึ่ง อ่าตุลาคม นะครับ ต่อไปงวดที่ผ่านมาบัดหมานนะครับคือสิบหกตุลาคมนะครับ งวดเก้าหกสองงวดที่ผ่านมานี่เองสิบหกตค เบิ่งให้ดีนะครับ ได้มาที่ แปดกับ เก้า นะครับหลักสิบได้มาที่แปดกับหก อ่าบอลแปดกับเก้าแอดไม่ได้ว่าผิดแปดกับหก หลักหน่วยได้มาที่ ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์ หนึ่ง สองก็คงจะตามงวดนะครับบางงวดก็ได้หลายตัว ก็ตามสูตรคำนวณนะครับปรากฏว่าแนวทางแตก เก้าหกสองนะครับ งวดที่ผ่านมาสองสามวันที่ผ่านมานะครับเก้าหกสอง อ่าหลักหน่วยมาที่สองนะครับนี่หลักหน่วยสองมา หลักสิบ อ่าหกมานี่คือสถิติย้อนหลังสี่งวดติดนะครับอ่าคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดีนะครับเบิ่งให้ดีนะครับอ่าเดี๋ยวทางแอดพิไลจะ อ่ามุมกล้องเอียงนิดนึงนะครับ จะปรับมุมกล้องให้ไหมอ่า เบิ่งสถิติให้ดีนะครับ อ่างวดนี้นะครับคือหนึ่งพฤศจิกายนคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี อ่างวดนี้นะครับ แอดวิไลให้เบิ่งวันที่ตัวนี้เลยนะครับจะไม่เขียนวันที่ตรงนี้นะครับเนี่ย ก็คืองวดนี้นะครับ อ่างวดที่ผ่านมาที่สรุปนี่คือย้อนหลังสี่งวดติดนะครับ หนึ่งพฤศจิกายนนะครับแนวทางคุณพ่อได้มานะครับหลักสิบ ได้มาที่ศูนย์กับห้า ศูนย์ กับห้านะครับนี่คือหลักสิบเด้อคุณพ่อคุณแม่หลักหน่วย อ่าคุณพ่อเซียนศรีเทพงวดนี้ได้มาสามตัวก็คือ ศูนย์หนึ่งสอง อ่าบอแมนครับสี่ห้าหนึ่งนั่นแอดวิได้เบิ่งผิดอีกแล้ว ศูนย์กับห้านะครับนั่นคือหลักสิบ หลักหน่วยได้สี่ห้าหนึ่ง สี่ ห้า หนึ่งนะครับนี่คือหลักหน่วย อ่าตัวนี้เขาก็คือต้องรอผลนะครับตัวนี้รอผล อ่ารอผลก็คืองวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับอ่ารอผลเอาชัดเจนเรียบร้อยนะครับ แอดวิไลกระท่วนให้เบิ้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับย้อนหลังนะครับเบิ้งให้ดีนะครับ อ่านี่คือเป็น หกศูนย์หก หนึ่งกันยายนหกหกสอง สิบหกกันยายน หกหกห้า หนึ่งตุลาคม สิบหกตุลาคมเก้าหกสองงวดที่ผ่านมางวดนี้ล่อผลนะครับก็คือหลักสิบคุณพ่อได้มาที่ศูนย์กับห้านะครับนี่คือหลักสิบศูนย์กับห้าหลักหน่วยครับ สี่ ห้าหนึ่ง เอฟ ซี สามารถจับเอาเองได้เลยนะครับเพราะว่า คุณพ่อยืนลักมาแล้วนะครับคุณพ่อยืนลักมาให้แล้ว อ่ายืนลักมาให้แล้วหลักสิบสองตัวคือศูนย์กับห้า หลักหน่วยสี่ห้าหนึ่ง ก็ปรากฏว่ามันชนกันแล้วนะครับเนี่ยอ่าง่ายๆเลย อ่ามีห้านี่นะครับเนี่ยหลักหน่วยกับหลักสิบนี่ชนกันที่ห้าแล้วนะครับเขาจับคู่เขาจะได้ยังออกมาแค่นั้นนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เก่งอยู่แล้วนะครับจับคู่เอาเองได้ ก็คือรอผลงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนครับเขารอผลนะครับงวดนี้ อ่าที่สี่งวดติดนี่แอดวิไล นะครับคุณพ่อส่งสถิติย้อนหลังมาให้เบิ้งคือหนึ่งกันยาสิบหกกันยา หนึ่งตุลาคมสิบหกตุลาคมอ่าอธิบายอย่างชัดเจนนะครับตัวเลขแนวทางเสาร์นี้เอามาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันหลักสิบหลักหน่วยแม่นๆจากคุณพ่อเซียนศรีเทพ อ่ะ ครับตัวเลขแนวทางคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับจากลากันไปในเสาร์นี้นะครับเดี๋ยว ยังมีตัวเลขแนวทางของคุณแม่เกสรรออยู่หลักหน่วยหลักร้อยหลักสิบแม่นๆเหมือนกัน อาอยู่ดีไม่แห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ